สัญญานะว่าพี่จะไม่ทิ้งผม
เออ กูไม่ทิ้งมึงอยู่แล้ว
พี่พูดแล้วนะ
我约定吧
ฮะแปลว่าอะไรอะพี่
ก็แปลว่า พี่สัญญา เออ ในในมึงกับกูก็เป็น partner กันแล้วเนี่ยเราไปคุยรายละเอียดกันหน่อยวะ
ก็ดีเหมือนกันนะพี่ ไป อากาศดีเหมือนกันนะพี่ เฮ้ย พี่หยางพี่หยาง จอดก่อนจอดก่อน พี่รู้เปล่าว่าอีกหนึ่งความฝันของผมอะคือการได้ขี่จักรยานเลยนะ
ทำไมวะ มึงพูดเหมือนมึงไม่เคยปั่นจักรยานอะ
ก็ไม่เคยนะสิพี่ ก็ตอนเด็กๆอะผมอยากขี่จักรยาน พ่อกับแม่ไม่ยอมให้ผมขี่เลยอะผมก็เลย ยังขี่ไม่เป็นจนถึงทุกวันนี้อะ
ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวกูสอนเอง
จริงเหรอพี่เฮ้ยแล้วมันมันต้องเริ่มยังไงอะ
ขึ้นมาก่อนดิ
ผมก็รู้เปล่าวะมันต้องขึ้นจักรยานอะ
เออเราเป็นเก่งปั่นให้ได้เหอะ
แล้วไงต่ออะพี่
เดี๋ยวพี่ลุนไปข้างหน้า
เออ
ดันไปข้างหน้าแล้วเข้ามานะโอเคไหม
โอเค โอเคครับ
เอานะ
โอเค
เฮ้ยค่อยๆนะค่อยๆไม่ล้มไม่ล้มมองทางมองดีๆระวังชนเขาด้วยเฮ้ย
มันจะไม่ล้มใช่ไหมพี่ พี่หยางผมกลัว
ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ยได้ยังเริ่มได้ไหม
อ๋อ
เออ
เอ้ยพี่ผมขี่ได้แล้ว
เออดูทางด้วย
เออพี่ผมพี่ผมขี่ได้แล้ว
ดูทางดีๆ
เฮ้ยพี่หยางเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหลครับอ๋อได้ครับสิบนาทีนะครับได้เลยครับได้เลยครับครับครับขอบคุณมากครับ
มีอะไรเหรอพี่
ของมาส่งที่ร้านอะต้องกลับร้านแล้วเดี๋ยวพี่ขับเอง
โอเคครับ
จับแน่นๆนะ
เดี๋ยวล้มอ่ะ
ไปแล้วนะ
กว่าจะเปิดร้านอะไรได้สักร้านเนี่ย มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะพี่
อืม กูเช็คสต็อกมาสักพักแล้วกูยังไม่รู้เลยว่าจะซื้อของอะไรเข้ามาเพิ่มดี
อืม แต่ผมว่าร้านเราก็ใหญ่นะพี่ ผมก็ผมว่าเราไปหาสินค้าอะไรมาลงขายดีไหม
เฮ้ย หรือว่า เครื่องอุปโภคบริโภคไหม ร้านเรายังไม่มีเลยอ่ะ
เฮ้ย ดีเลยพี่ดีเลย เฮ้ย เอาขนมด้วยได้ป่ะผมชอบกินขนมอ่ะพี่
ขนมเหรอ เฮ้ยขนมอะไรก็ได้นะแต่ว่าถ้ามีขนมก็ต้องเครื่องดื่มไหม
อ้าย
เออนี่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังน้ำดำน้ำแดงน้ำขาวน้ำชาพี่ว่าเอาเข้าร้านเรามาให้หมดเลยดีกว่า
เอ้ย เฮ้ยพี่ แต่ว่าผมก็คิดแผนโปรโมทร้านไว้แล้วนะ คือถ้าเรามีพรีเซนเตอร์หน้าตาน่ารักน่ารักแบบพวกเราสองคนเนี่ย รับรองเลยนะว่ายอดขายต้องพุ่งแน่
เดี๋ยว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  ก็จริงอยู่ที่เราขายของเก่งอะแต่ว่า เราเป็นพ่อค้าเราจะไป แสดงอะไรแบบนั้นได้ไงเฮ้ยไม่ได้ไปจัดของไปพรุ่งนี้เปิดร้านแล้ว
ๆแต่พี่หยางผมก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยอ่ะ พรุ่งนี้ร้านของเราก็จะเปิดแล้วนะ
นี่ ฟังนะ ที่ต้องพูดเนี่ยก็สอนไปหมดแล้วจำได้ปะเนี่ย
จำได้สิ
แน่นะ
แน่ครับ
อย่างเช่นคำว่าสวัสดี
หนีห่าว
สบายดีไหม
หนีห่าวมา
ลาก่อน
หนีห่าวไป
เฮ้ย ทำไมนี่ฮาวไปวะ
เอ้า ก็มาแล้วก็ต้องไปสิ
เออเออ งั้นกูไปก่อนนะ
เฮ้ยพี่พี่พี่ ก็คำที่พี่สอนอ่ะ ผมพูดได้หมดแล้ว พี่ก็ลองสอนคำอื่นบ้างสิ อย่างเช่นคำว่า คุณสวยจังเลยครับ กินข้าวกันไหมครับ ผมเป็นห่วงนะครับ อ้อ และอีกหนึ่งคำพี่ที่สำคัญมากๆเลยพี่ต้องสอนผมพูดนะ เป็นแฟนกันนะ
เฮ้ย มึงต้องใช้คำพวกนี้ด้วยเหรอวะ
โหพี่มันได้ใช้อยู่แล้ว ก็ ถ้าพี่ทัมมี่มาเที่ยวที่ร้าน ผมก็จะได้บอกรักต่อหน้าเขาไง
อ๋อ มึงจะไปบอกรักเขา คนอย่างมึงนี่นะจะไปบอกรักใครมึงรักใครเป็นหรือยัง
ก็ต้องรักเป็นสิ แต่ว่าผมไม่รู้จะบอกเขายังไงอ่ะ ถ้าพี่รู้พี่ก็บอกผมหน่อยสิ นะพี่นะ พี่เก่งอ่ะบอกผมหน่อยนะ นะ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 
โอ๊ย กูแค่ร้องเพลงเขาฟังปะวะ
อ๋อ ดีพี่ดีเลยดี สมแล้วที่ผมแบบนับถือพี่อ่ะเก่งว่ะ อ่า ว่าแต่ว่าร้องเพลงอะไรดีอ่ะพี่ ผมไม่รู้บอกผมหน่อยนะ นะ อ๋ออยากลองเพลงหน่อยนะ
เป็นครั้งแรกที่มันรักเธอ ไปโดยไม่ต้องคิด เป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิด เธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้ แสดงความจริง ข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
โค้งหน่อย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 
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ้ย
ฟินเวอร์จริงๆอ่ะ
ไม่ ไม่รู้ว่าคุณทำมันในเวอร์ชันละครเวทีได้น่ารักมากถูกใจไหมฮะ
นี่ แล้วไม่ได้ฟินแค่ตรงนี้นะ ออกจากเวทีไปนี่ก็คือแบบ เย้
คนกรี๊ดกร๊าดกันใหญ่เลยนะฮะ
ฟินมากจริงๆอ่ะ
เอ้าแนะนำตัวเองและตัวละครที่เราเล่นหน่อยนะฮะเริ่มต้นครับเชิญฮะ
ได้ สวัสดีครับ ต้าห์อู๋พิทยานะครับ แสดงเป็นพี่หยางครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมออฟโรดกันพลครับ รับบทเป็นภูมิใจครับ
คือรู้อยู่แล้วว่าเคมีมันได้มานานแล้ว
อ่ะ อ่ะแน่นอนตั้งแต่พวกคุณเป็น last one นะทุกคนก็จับจิ้นคู่นี้ชอบมากเลยนะฮะและแน่นอนเพื่อเอาใจแฟนๆนะจัดไปสาแก่ใจไหมจ้าเธอจ๋า
ค่ะ อยากบอกอะไรกับแฟนๆ คะกับการที่เราได้มีโอกาสมีซีรีส์เรื่องนี้มามอบให้เป็นของขวัญให้กับแฟนๆ นะคะ
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ ที่ให้โอกาสพวกเราในการได้ทำผลงานนี้ก็อย่างที่บอกเต็มที่มากๆ อย่างเช่นการแสดงเมื่อกี้เหมือนกันก็เต็มที่คิดว่าคงเป็นโอกาสดีๆที่ให้พวกเราได้ทำงานด้วยกัน ได้เจอแฟนคลับ ก็ดีใจครับ
เอาตรงนะเคมีพวกคุณได้จริงคุณสบตากันผมใจสั่นเลยเอาจริง
ได้จริงอะจริง ยิ้มจนเมื่อยแล้วอ่ะ
เอาจริง
นี่แล้วพี่สองคนไม่ได้ยิ้มแค่ตรงนี้นะ คือยืนยิ้มอยู่ตรงนู้นแล้วคือแบบมันฟินเวอร์จริงๆอ่ะ
อ่าฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะฮะกับอีกหนึ่งคอนเทนต์ดีๆจาก
ค่ะ
Saturday Night Finver ฟินไหมฮะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งกับต้าห์อู๋ ออฟโรด
ฝากรักไม่รู้ภาษาไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ร้าน ร้านพวกเราใหญ่มากนะครับ ยังไงก็ สินค้าเข้ามาได้นะครับ
มีขายของด้วย